นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้น รับประกัน 2 ปี เปลี่ยนให้ทันทีไม่มีซ่อม เติมเงินถูกกว่าเติมเอง by เติมเกมนะครับผมมั่นใจได้ 100% นะครับผมสนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ใต้คลิปเลยจ้า อ้าวสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมาบอกกันนะครับผมก็คือกิจกรรม Daily Login นะครับผม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่แจกหนักนะครับแจกจริงแล้วก็แจกเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันข้างในนะครับว่ามียังไงบ้างนะครับ ก็แอบบอกไว้นิดนึงนะครับบอกเลยว่ามันมีเฟืองทองนะครับตั้ง24อันนะครับเยอะมากนะครับแต้มกิล 3,000 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแฟชั่น อาวุธนะครับแฟชั่นชุดนู่นนี่นั่นนะครับแจกเยอะจริงๆนะครับไม่รู้ว่าแจกแบบเรียกร้องความสนใจหรือเปล่านะครับผม โอเคฝากนิดนึงนะครับก็คือผมตอนนี้นะครับไป live stream ใน Facebook แล้วนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เวลาเรา login เข้ามาเนี่ยในตัวละครเราเนี่ยมันจะมีแมวกระโดดเข้ามาตรงกลางจอนะครับผมพอเรากดที่แมวตัวนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่หน้านี้นะครับผม โดยหน้านี้เนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมเหมือนตอนที่แบบว่าสมัยก่อนที่เวลาเราเล่นพวกเกมอะไรว่าเกมเศรษฐีที่ทอยเต๋าแล้วเดินน่ะ ประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันบังคับเอาไว้นะครับว่า1วันเราจะเดินได้1ก้าวนะครับก็ในแต่ละก้าวเนี่ยมันก็จะมีของอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสรุปตอนท้ายนะครับว่าตอนท้ายเนี่ย ของทั้งหมดที่เราจะได้ในกิจกรรมล็อกอิน30วันเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละขั้นก่อนว่ามันได้อะไรบ้างนะครับนี่วันแรกนะครับที่ผมล็อกอินเข้าไปเนี่ยได้โซ่นะครับแล้วก็ได้นี้นะครับใบอันนี้เนี่ยมันเป็นใบเช่าแมวนะครับผมใบเช่าแมวเนี่ย อธิบายไว้นิดนึงผมรู้สึกว่าถ้าเราเช่าแบบรายวันเนี่ยใบเนี้ยมันจะถูกกินไปนะครับก็คือเช่าฟรีแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเช่าแบบ7วันเนี่ยมันจะไม่กินนะครับไอ้บัตรตัวเนี้ยมันจะเป็นเสียเงินนะครับผม ไม่รู้ว่ารายละเอียดมันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับแต่เท่าที่ผมเคยลองทำมันเป็นแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูก้าวต่อไป ก้าววันที่3นะครับก็แจกใบพรกิวนะครับก็คือมันจะแทนเงินในการอวยพรกิวนะครับก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมอันนี้ก็เป็นใบคาฟ้านะครับผม โอเคแล้วก็วันที่4นะครับอันนี้ผมล็อกอินมาวันที่4แล้วเห็นไหมครับผมได้เฟืองแล้วมาแล้วเฟืองทองมาแล้ว4อันนะ แล้วก็โซ่2อันนะครับแล้วก็เงิน อย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายนะครับว่าได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับโอเค วันที่5นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับถ้าผมกดเข้ามาเล่นเนี่ยแล้วเราก็ล็อกอินเนี่ยมันจะได้เจ้าตัวไข่ตัวนี้นะครับผมมาคุโร่เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้เจ้าไข่เนี่ยมันรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับเท่าที่ผมไปหามาแล้วก็ตัว skill ของมันนะครับ5 skill ก็คือมีตามนี้เลยนะครับ อ่ะ skill แรกก็เป็น skill โจมตีของ monster นะครับ ก็คือความแรงก็ 400% นะครับ มีโอกาส 20% นะครับผมที่จะติด silence นะครับ ก็คือติดใบ้ครับผม 3 วินาทีนะครับ โอเค อันที่ 2 ก็คือเวลาส่งผจญภัยเนี่ยจะได้ของเพิ่มขึ้นเป็น 11 ชิ้นนะครับผม แล้วก็ skill ที่ 3 เนี่ยมันจะบวกเลือด 200 นะครับ แล้วก็บวก Attack 20 นะครับ ให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ ยังไงให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เราครับผมประมาณนี้ แล้วก็อันที่ 4 นะครับผม มันจะบวก SP 20 นะครับ แล้วก็ MATK นะครับ 20 ให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เราเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ skill ที่ 5 เนี่ย ก็คือเวลาเราส่งสมาคมอาหารนะครับ มันมีโอกาส 5% นะครับผม ที่ได้รับเพิ่มขึ้นนะ ต่อมาเรามาดูขั้นต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาเจ้าไข่ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแต้มกิลเห็นไหมครับผม แล้วก็เป็นเฟืองทองอีกแล้วนะครับ เงิน พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นแฟชั่นหมวกนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเปิดขึ้นมาให้ดูว่ามันมีประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรารอดูจริงๆว่ามันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ รูปแบบของหมวก โดยเจ้าใบหมวกเนี่ยมันน่าจะมีให้ประมาณ2ใบนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผม ชูแวบ เมื่อกี้เราถึงตรงไหนแล้วอะตรงนี้ใช่ไหม วันที่10ใช่ไหมต่อมาก็วันที่11นะครับ ของประมาณนี้นะครับ พอมาวันที่12เห็นไหมครับผมมันมี แฟชั่นมาอีกแล้วนะครับ แต่มันไม่ใช่เป็นส่วนหมวกนะครับ ต้องแบบว่ามันเป็นฮาร์ดแวร์ป่ะ headwear ฮาร์ดแวร์นี่แหละประมาณนี้ headwear ประมาณนี้แหละครับผม ก็คือพวกใบหน้าพวกปากพวกอะไรพวกเนี้ย นะ แล้วก็มันมีแบบไหนบ้าง นี่ไง มันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ3อย่างนะครับ เป็นแว่นเนี่ย แล้วก็เป็นกุหลาบเนี่ยครับผม แล้วก็ที่ติดผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูของจริงกันได้เลยนะครับผม เมื่อ login ถึง เดี๋ยวเราก็จะกดเข้าไปดูในร้านได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม อันนี้วันที่12แล้วใช่ไหม นี่13 14แจกเฟืองทองอีกแล้วเห็นไหมครับผม วันที่15มันแจกไอ้แฟชั่นข้างหลังนะครับ ที่มันเป็นลานไขเนี่ย ก็ โคตรน่าเกลียดเลยว่ะ เอาเลยครับ ใครชอบก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ มันจะบวก All Status 1นะครับ Attack 60นะครับผม M Attack 40นะครับผม โอเค ต่อไปเราไปกันต่อวันที่16นะครับ17นะครับผม18นะครับ18นี่แจกหางมังกรอีกแล้วนะครับผม บวกเลือด 2% นะครับ แล้วก็บวกเลือด500นะครับผม2ออฟถ้าเป็นพวกที่เลือดเยอะๆนี่น่าจะเลือดเยอะน่าดูเลยนะครับผม เดี๋ยวดูดิ มันเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน โอ้โห หางแม่ง นึกว่าเขียด นะครับผม มัน <laughs> ไม่น่าใช่มังกร โอเค ต่อมาก็วันที่19นะครับแล้วก็วันที่20วันที่20มันมีตั๋ว อันนี้นะครับมันเป็นตั๋วที่เอาไว้แลกนะครับไว้แลกอาวุธโฮลี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอารูปร่างหน้าตามาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็มีทุกอาชีพนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมไปเอาภาพมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค เราไปกันต่อครับวันที่21นะวันที่21แจกเฟืองอีกแล้วนะครับผม แล้วก็22 23 24ก็มาอีกแล้วนะครับแจกแต้มกิวนะครับต่อมาวันที่25นะครับบอกแล้วว่าเขาแจกหนักแจกจริงนะครับผม อันนี้ก็นะเป็น บัตร VIP ครึ่งเดือนก็คือ15วันนะครับผมเป็นบัตร VIP 15วันนะครับ Limited Edition นะครับผม สมบัติระดับ A นะครับก็ประมาณนี้นะครับอย่างน้อยก็ยังได้อะไรคืนมาบ้างนะครับผม ต่อไปวันที่26นะครับ26จะได้เฟืองทองมา8อันเลยนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวจะสรุปให้ข้างตอนท้ายนะครับว่ามีอะไรเท่าไหร่บ้างนะ พรกิวได้แฟร์หมวกอีกใบหนึ่งแล้วครับเท่ากับว่าแฟร์หมวกเนี่ย2ใบแล้วนะแล้วก็แฟร์ในส่วนใบหน้าเนี่ย1ใบนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผมขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับนี่นะครับก็คือแฟร์หมวกนะครับ โอเค ต่อไป เรามาดูที่กล่องสุดท้ายกันเลยดีกว่าวันที่30นะครับผมมันก็จะเป็นแฟชั่นชุดซากุระนะครับบอกเลยว่าแม่งโคตรสวยเลยนะครับผมเองก็อยากได้มากเลยนะ เมื่อไหร่แม่งจะถึงก็ไม่รู้น่าจะใส่ยาวๆเลยครับเท่ดีเดี๋ยวจะไปทำไอ้หน้ากากคานุกิที่อามัตสึมาใส่ด้วยที่มันเป็นสีแดงอ่ะ แม่งโคตรเฟี้ยวนะโคตรเฟี้ยวเลยบอกเลยเนี่ยดูชุดเลยดีกว่านี่เป็นไง ชุดผู้ชายก็เท่ชุดผู้หญิงก็เท่ น่ารักอ่ะผมว่ามันสวยอ่ะโคตรสวยเลยนะชอบมากเลยเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมนะครับล็อกอินให้ครบ30วันกันด้วยนะครับระยะเวลาสิ้นสุดเนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆนะไม่มีนะครับผม น่าจะไม่มีนะครับดังนั้นใครพลาดไปวัน2วันก็กดไปครับผมคิดว่ายังไงก็คงถึง30ครั้งอยู่ดีนะครับ โอเคนะครับผม ถ้าใครมีรายละเอียดวันสิ้นสุดยังไงก็ฝากโพสต์ไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมสรุปทั้งหมดเลยเนี่ยว่ามีอะไรบ้างผมจะสรุปแต่ของที่มันสำคัญสำคัญนะครับอะไรที่ไม่สำคัญก็ข้ามไปนะครับผม โอเค นี่คือขึ้นมา อันนี้คือที่ผมสรุปไว้ให้แล้วนะครับผม ก็คือบัตร VIP ที่ผมบอกนะครับเป็นบัตร VIP 15 วัน1ใบนะครับ เฟืองทองนะครับได้ตั้ง24อันนะครับผมก็เยอะนะครับผมบอกเลยว่าเยอะนะ เหรียญกิวเหรียญกิวนะครับแต้มกิวนะครับ 3,000 แต้มนะครับผม แล้วก็คอสซากุระ1ชุดนะครับผมไข่1ใบนะครับแฟชั่นอาวุธ1ใบนะครับแล้วก็แฟชั่นหมวก2ใบนะครับแล้วก็เป็นพวกแฟชั่นใบหน้านะครับผม1ใบนะหางมังกรนะครับแล้วก็ใบอวยพรกิวนะครับผมได้120ใบนะครับ ก็บอกเลยว่ามันช่วยประหยัดเงินเราได้เยอะนะครับผม120ใบเนี่ย แล้วก็ใบจ้างแมวฟรี31ใบอย่างที่บอกนะครับรู้สึกว่าจะใช้ได้แบบวันเดียวนะครับถ้าเราจ้างแบบวันเดียวเนี่ยมันก็จะฟรีนะแต่ถ้าจ้างแบบ7วันรู้สึกว่าจะเสียตังค์นะครับผมลองดูนะครับลองดู แล้วก็ได้เงินฟรีๆทั้งหมดเลยเนี่ย30วันที่เรา login เข้าไปเนี่ยได้เงินมา 440,000 นะครับผม แล้วก็ Eden Coin มันจะได้500เหรียญนะครับผมก็เอาไว้แลกพวกแฟชั่นนู่นนี่นั่นนะครับเรื่อยเปื่อย โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมตอนนี้ผมได้ไป live stream ใน Facebook แล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับผมบ๊ายบาย